ได้เวลาแล้วท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์ พระสงฆ์วัดถนนตาล ก็จะได้เริ่มพิธีถวายภัตตาหารเช้า โดยพระออกพระตนเพิ่นจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยซะก่อน ญาติโยมมา มากมายได้ทุกวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า ประมาณเกือบยี่สิบท่านทุกวัน ตอนนี้มีพระสงฆ์ อยู่ในอาวาสนี้หกรูป ห้ารูป สามเณรหนึ่ง ตั้ง
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ